ลงไป จ้ะ เดี๋ยวเรามาแกงเห็ดกันบัดนี้ อันนี้ก็คือน้ำปั่นหญ้าเอ็นยืดนะคะ คำเข้าบ่ต้องคุย ผสมกับแกงแซ่บเรียบร้อย เห็นไหมคะ ก่อนที่แอลจะเฮ็ดแกงเห็ดกินจ้าเพื่อน แอลต้องหาเห็ดก่อน ไป เข้าป่าหาเห็ดกันจ้า อันนี้ก็คือป่าหลังบ้านแอล เพื่อนเห็นบ่จ้า โอ้ย เห็ดมันปู เฟฟเฟอริงเนี่ยนะจ้าเนาะ พุ้นนะทางพุ้นอีก พุ้นทางพุ้นอีกจ้า เห็ดเผิ้งหวานจ้า นี่ดอกอ่อนๆ ดอกหนึ่งบ่เป็นหยัง แกงได้จ้า นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บแกงร่วมกันเลย กับเห็ดที่แอลเก็บไปเนาะ น้ำใบหญ้าเอ็นยืด ใบหญ้าเอ็นยืดนี่เดี๋ยวแอลจะเอาไปแทนใบยานางจ้าเพื่อน วิตามินก็หลายนะคะ ใส่แทนกันได้ ผู้ใดจะใส่ใบฟักทองก็ได้นะคะ หรือว่าใบข้าวโพดก็ได้ แต่ว่าแอลใส่ใบเอ็นยืดจ้าเพื่อน ออกจากป่าแล้วจ้าเพื่อนจ้า นึ่งข้าวตัวบาดที่นี่ นึ่งข้าวเหนียวกินกับแกงเห็ดจ้าบาดนี้ ว้าว เดี๋ยวเรามาแกงเห็ดกันจ้าเพื่อนๆ จ้า อันนี้คือข้าวเหนียวมาเนาะจ้าเนาะ อยู่บ้านแอลก็จะเอิ้นว่าข้าวเบียร์หรือว่าข้าวเบือนะคะ แอลจะตำใส่พริกลงไปเลยจ้า แอลจะตำแบบง่ายๆ นะคะ เฮ็ดแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้าเพื่อนๆ ตำลงไป ส่วนตัวนี้ก็คือหญ้าเอ็นยืดนะคะ ที่แอลไปเก็บมาจากสวนแอลเนาะ แอลจะเอามาใส่ต้มกับแกงเห็ดของแอลค่ะ ผู้อื่นก็จะใส่ใบข้าวโพดก็มีนะคะ หรือว่าใบฟักทองก็มี แต่ว่าแอลมักกินใส่กับใบหญ้าเอ็นยืดเนาะ น้ำหญ้าเอ็นยืดนี่มันแซ่บนะ พร้อมด้วยวิตามินนะคะ มื้อนี้แอลจะมาแกงเห็ดรวมจ้าเพื่อนๆ เห็ดที่แอลไปเก็บมาจากป่าได้ออกมาเนาะจ้าเนาะ ก็จะมีเห็ดมันปู เฟฟเฟอริงเนาะจ้าเนาะ เห็ดเผิ้งหวาน Steinpilz นะคะ เห็ดเผิ้งขาลายนะคะ ก็คือ Birkenpilz นะคะ ที่แอลไปเก็บมา แล้วก็เห็ดเผิ้งเกาลัดก็คือนี่เลยนะคะ Maroner Rohling เนาะจ้าเนาะนะคะ ส่วนผักแอลจะมาใส่บวบ ใส่ฟักทองหรือว่าบักอึจ้าเพื่อนๆ ที่แอลปลูกอยู่ในสวนของแอลนะคะ มื้อนี้แอลจะแกงแต่เห็ดจ้าเพื่อนๆ บ่ได้ใส่หมู บ่ได้ใส่ไก่นะคะ แบบง่ายๆ ของสาวเมืองเกินร้อยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเนาะ ก่อนอื่นแอลจะต้มเห็ดก่อนจ้าเพื่อนๆ 10 นาทีนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวแอลจะต้มเห็ดของแอลก่อนจ้าเพื่อนๆจ้าราวๆ10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นแอลก็จะเอาไปช็อกกับน้ำเย็นเนาะแล้วก็จะเอาลงไปแกงใส่น้ำหญ้าเอ็นยืดจ้า จ้า เห็ดเผิ้งหวานเห็ดเผิ้งเกาลัด เห็ดปากลิ้นแพะนะคะ หรือว่าเห็ด ยาฆ่าเชื้อ Birkenporling เห็ดมันปู เห็ดเผิ้งขาลาย ต้มใส่แกงนำกันเลยจ้าเพื่อนๆ10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นแอลก็จะเอาไปช็อกกับน้ำเย็นแล้วก็มาต้มต่อจ้ามาแกงกันเนาะ นี่ก็คือเห็ดของแอลนะคะ ต้มเนาะ ก่อนที่จะเอาไปปรุงอาหาร เพื่อที่จะให้มันได้ย่อยง่ายๆนะคะ มันจะบ่หนักท้องเนาะ หลังจากนั้นแอลก็จะ เอาเห็ดมา ช็อกกับน้ำเย็นค่ะเพื่อน จ้ะเดี๋ยวเรามาแกงเห็ดกันบัดนี้ อันนี้ก็คือน้ำปั่นหญ้าเอ็นยืดนะคะ เราจะใส่แทนใบยะนาง นี่ก็คือน้ำปั่นหญ้าเอ็นยืดนะคะเพื่อน หลังจากนั้นแอลก็จะ เอาข้าวเบี้ย กับพริกที่แอลตำนะ <laughs> ใส่นำกันเนาะ มาต้มเลยค่ะ โซน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่บักอึ ฟักทองหรือว่าบวบนะคะซูชินี่ลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ จ้าหลังจากนั้นแอลก็จะเอาผงปรุงรสรสหมูลงไปนิดนึงเนาะจ้าเนาะแสบไผแสบมันเด้อ ผงปรุงรสรสหมูค่ะ นิดนึง ตามด้วย น้ำปลาร้า ต้มเองค่ะน้ำปลาร้า ลงไปเลยค่ะ โอ้ยแซ่บ ตอนนี้ก็คนตัว ผู้ใดมีผงนัวก็ใส่ผงนัวจ้า แอลบ่ใส่ผงนัวเนาะ เพราะว่าแอลบ่มักกินผงนัวปานใด นี่ เห็นบ่คะเพื่อนๆ ซิมรสบัดนี้ ซิมรสกันจักหน่อย โอ้ย ว่ะ โอ้ย แซ่บ สะใจมากเลย ต่อไปก็นี่เลยจ้า เห็ดที่แอลต้มแกงไว้ ต้มไว้เนาะ เอาใส่ลงเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่คะ นี่ก็คือแกงเห็ดรวมของแอล โอ้นะ โอ้ย บ่อยากเสียจ้า รสชาติสะใจมากเลย เห็นบ่คะ นี่เลย ปรุงตามใจชอบเลยจ้า ปรุงตามใจฉันเลยบัดนี้ ส่วนผักอีตู่แอลกะเดิมๆ ค่ะ ผักอีตู่แช่แข็งลงไปค่ะเพื่อนๆ หอมหุย เว้ย กินแล้วคิดฮอดบ้านเลยเหรอจ้านี่ นี่ แกงเห็ดแอลเสร็จแล้วจ้า เห็นบ่คะเพื่อนๆ ง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อย แค่นี้ก็อิ่มไปหลายมื้อเลยจ้า กินบ่หมดก็แช่แข็งไว้จ้าเพื่อนๆ จ้า เห็นบ่คะ อุ้ย แกงเห็ดแอล หิวข้าว หิวข้าว เขาบอกนะจ้า อร่อยมากเลย สดๆ จากป่า สดๆ จากสวนจ้า แกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดรวม สูตรสาวเมืองเกินร้อยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห หม้อนี้พิเศษหน่อย มีเห็ดยาฆ่าเชื้อด้วย นี่จ้าเพื่อนๆ จ้า แกงเห็ดรวมของแอลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ แกงเห็ดมันปู เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งเกาลัด เห็ดยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ โอ้ เห็ดหยังอีกล่ะ นี่เลยเห็ดผึ้งปากริมแพะนะคะ ออกมาจากป่า แล้วก็ผักสดๆ จากสวนที่แอลปลูกไว้จ้าเพื่อนๆ ง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยจ้านะคะ เดี๋ยวมากินกันบัดนี้ มาจ้าเพื่อนๆ จ้า กินข้าวนำแอลมื้อนี้ แกงเห็ดรวมสดๆ จากป่านะคะ แล้วก็บวบ แล้วก็ฟักทองสดๆ จากสวนจ้าเพื่อนๆ โอ้ย เศรษฐีมหาเศรษฐีก็ยังบ่ได้กินแบบแอลเด้อ ขอบอก คันอยากกินก็ต้องหาเฮ็ดเองจ้าเพื่อนๆ เห็นบ่นี่ แซ่บๆ สุดยอดเลยจ้ะ แซ่บ คำเข้าบ่ต้องคุย ผสมกับแกงแซ่บเรียบร้อย เห็นไหมคะ แกงเห็ด คำเข้า นี่แหละจ้าเพื่อนๆ จ้า เมนูของคนไกลบ้านนะคะ ง่ายๆ ตามสไตล์ที่เฮามัก มีอิหยังเฮ็ดได้ เฮาก็ดัดแปลงกินเอาจ้าเพื่อนๆ บ่ต้องไปตามสูตรเป๊ะๆ เพราะว่าอยู่นี่นะคะ มันบ่มีคือจั่งเมืองไทยเนาะ อันใดแซ่บก็เฮ็ดไปเลยจ้าเพื่อนๆ แซ่บเฮาบ่แม่นแซ่บเขา เฮากินเฮามีความสุข เฮากินเฮาแซ่บ เฮากินเฮาอิ่มจ้า เห็นบ่ ครับ สำหรับแอลนะ แกงเห็ดถ้วยเดียว ข้าวเหนียวกล่องหนึ่ง เสร็จจ้า บ่ต้องมีอิหยังเพิ่มมากมาย ง่ายๆ คุยก็บ่ได้ดอกจ้า ซดเอา เห็ดมันปู ส่วนนี้ก็คือเห็ดขาเชื้อ เบิร์กพอลิง ตัวอ่อนๆ นะคะ ถ้าเป็นดอกอ่อนๆ นี่สามารถกินได้จ้ะเพื่อนๆ มันจะออกกรุบๆ นะคะ ออกเปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้าเฒ่าแล้วแก่แล้ว แอลบ่กิน เพราะว่ามันเนื้อหยาบ มันเนื้อแข็ง แล้วก็มีรสขม แต่ถ้าอ่อนๆ นี่แอลจะกินอยู่จ้า เห็ดยาฆ่าเชื้อนี่ กับ แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ เข้าแล้วก็จะมา